ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้วันที่3ตรงกับวันศุกร์ของเดือนมกราคม พระศาสนาจักรฉลองพระนามศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขององค์พระเยซูเจ้า พี่น้องครับ องค์พระเยซูเจ้า พระบุตรที่มารับเป็นมนุษย์มีนามชื่อ หลายชื่อทีเดียว เช่น พระเมสสิยาหรือคริสต์ผู้รับเจิม พระเยซูพระผู้ช่วยให้รอด เอมานูเอล พระเจ้าประทับอยู่กับเรา บุตรแห่งดาวิด บุตรแห่งมนุษย์ เจ้าชายแห่งสันติ ผู้ให้คำปรึกษา การ คนใช้ของพระยาเว นายชุมพาบาล ลูกแกะของพระเจ้า และอะไรอีกมากมาย พระนามของพระผู้ไถ่มาจากภาษายิว โยชูวา ซึ่งหมายความว่าพระเจ้าเป็นองค์ความรอด ชาวยิวเชื่อว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าจะผ่านมาทางพระเมสสิยาผู้ถูกเจิมของพระเจ้า ตลอดประวัติศาสตร์ของชาวยิวพระเมสสิยาอาจจะถูกมองว่าต้องเป็นกษัตริย์หรือผู้นำการเมือง แม้ในคำทำนายที่ถูกรู้จักดี อิสยาห์ก็ยังเขียนว่าชาติยิวรอคอยกษัตริย์ พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูเจ้าเป็นมนุษย์ แต่เป็นพระเป็นเจ้า แล้วก็ พวกเราก็รับว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระและเป็นมนุษย์ แต่มนุษย์เราส่วนมาก ยังไม่ยอมรับพระองค์ใช่ไหม มนุษย์นำคำสอนของพระเจ้ามาปฏิบัติกันหรือยัง ทำไมจึงมีความวุ่นวายในโลก ในประเทศต่างๆ ไม่เคยมีปีไหนที่ไม่มีสงคราม และความสูญเสียมากมาย มนุษย์ไม่จำ ในการที่ ไม่เคยจำความเจ็บปวดนั้น แล้วก็ซ้ำแล้วทำซ้ำแล้วซ้ำอีก พี่น้องครับ ในฐานะคริสตชน เรายอมรับพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ไถ่เพียงผู้เดียว การเอาตัวรอดหรือการเป็นนักบุญนั้น ไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำอะไรพิเศษพิสดาร การเป็นนักบุญคือการฟังเสียงของพระเยซูเจ้า แล้วเดินตามพระองค์ไป และไม่ท้อแท้เมื่อเผชิญกับปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากหรือการผจญต่างๆนานา พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนที่ต้องการรับใช้เราขอให้เขาเดินตามพระองค์ไป และที่ที่พระองค์อยู่ เราคริสตชนผู้รับใช้ก็จะอยู่ที่นั่นด้วย พระบิดาจะให้เกียรติเรา ประสบการณ์สอนเราว่า เราจะเป็นคริสตชน จะเป็นนักบวชหรือพระสงฆ์ก็ตาม การที่จะได้รอดต้องผ่านทางไม้กางเขนขององค์พระเยซูเจ้าเท่านั้น ทางแห่งการปฏิเสธตนเองอย่างที่พระองค์ได้แสดงให้เห็นเป็นตัวอย่าง ก็ขอให้พระนามของพระองค์จงเป็นที่สักการะ ขอให้พวกเราได้เอ่ยพระนามของพระองค์ทุกวันอย่างน้อยวันละ5 ครั้ง ว่าพระเยซูเจ้า ลูกรักพระองค์พระเยซูเจ้าขอบคุณพระองค์พระเยซูเจ้าขอนมัสการพระองค์พระเยซูเจ้าโปรดนำทางลูกพระเยซูเจ้า โปรดเป็นเพื่อนทางของลูกตลอดไปอาเมน
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์